หลังคาที่จอดรถทาวน์เฮาส์ธรรมดาทำไมต้องมาดูกันครับ สวัสดีครับ ถ้าใครรู้แล้วก็ปิดไปเลยนะ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นนะครับ เดี๋ยวมีทีเด็ดแน่นะครับสำหรับหลังคาที่จอดรถทาวน์เฮาส์ธรรมดาธรรมดาเลยเห็นกันอยู่ทั่วไปนะครับทำไมช่างโรจน์ต้องเอามาทำให้ดูด้วยวะนะครับมันก็ดูแปลกๆนะครับว่าเฮ้ยใครเขาก็ทำกันไปที่ไหนเขาก็เห็นกันอยู่อย่างนี้นะครับว่าทาวน์เฮาส์เนี่ยมันก็ตั้งเสา4เสานะครับก็ขึ้นเสขึ้นจันทันกันไปเรื่อยนะครับที่ไหนก็ทำได้นะครับแต่ว่าทำไมต้องให้ช่างโรจน์มาทำให้ดูนะตัวนี้นะครับถามมาโดยคุณพี่ณัฐวุฒินะอยากจะปรับปรุงพื้นนะครับทำเป็นหลังคาที่จอดรถแบบแยกฐานรากจากตัวโครงสร้างบ้านนะครับก็ส่งแปลนมาให้ดูนะวัดมาให้ดูอย่างนี้นะว่ายาวเนี่ยจากตัวบ้านเนี่ย5เมตร70นะครับแล้วก็ด้านกว้างเนี่ย4เมตร60น่าจะวัดมาจากขอบกำแพงนะครับคาดว่าโมเดลบ้านตัวนี้น่าจะสักประมาณ5เมตรนะครับตัว5เมตรเนี่ยเวลาเขาขายเนี่ยเขาวัดจาก center เสานะเสาเนี่ยใช้ร่วมกันนะครับงั้นครึ่งหนึ่งจะเป็นของเราอีกครึ่งหนึ่งเป็นของข้างบ้านนะคำถามคือต้องลงเสากี่ต้นพื้นต้องทำคานเชื่อมกันที่หัวเสาไหมเวลาเทพื้นน่าจะเป็นฐานรากนะครับเวลาเทพื้นนะถ้าเทพื้นก็ต้องมีคานนะครับงั้นต้องมีคานเชื่อมก็คือคานคอดินนะครับถ้าทำหลังคาที่จอดรถต้องทำทันทีที่ลงเสาเรียบร้อยเลยไหมหรือทำทีหลังได้อันนี้คงหมายความว่าเราอยากจะทำพื้นไว้ก่อนนะครับแล้วก็ค่อยมาตั้งหลังคาที่หลังนะเสาเนี่ยลง4ต้นเลยนะครับหลังคาเรามีเสา4ต้นอยู่แล้วเนาะพื้นทำคานเชื่อมกันไหมนะครับก็คือต้องทำคานคอดินนะครับเพราะว่าพี่ณัฐวุฒิเนี่ยอยู่แถวแถวทุ่งครุนะครับฝั่งธนนะทุ่งครุเนี่ยธนบุรีนะครับพระจอมเกล้าธนบุรีนะครับที่ช่างโรจน์จบมาเลยนะแถวๆนั้นจะมีหมู่บ้านโดยรอบเลยนะครับถนนประชาอุทิศด้วยนะก็ใช่เลยนะครับพระจอมเกล้าธนบุรีเนี่ยนะครับบางมดเลยนะทำหลังคาที่จอดรถต้องทำทันทีเลยไหมตอบเลยไม่ต้องทำทันทีก็ได้นะแต่เทพื้นที่เรียบร้อยก่อนนะครับแล้วก็ตอนที่เรามาทำหลังคาเนี่ยถ้าเรามีฐานรากอยู่แล้วเนี่ยมีคานอยู่แล้วนี่นะครับให้ช่างทำแนวคานเอาไว้ให้ด้วยนะครับอาจจะตีเตาหรือว่าทำ marking ทำอะไรไว้นะครับว่าแนวคานอยู่ตรงนี้แนวฐานรากอยู่ตรงนี้ mark จุดฐานรากเอาไว้ตีแนวคานเอาไว้นะครับเรามาทำทีหลังเนี่ยเราจะได้ทราบว่าตรงนี้แนวคานนะครับตั้งเสาให้ตรงนี้นะอย่าไปตั้งที่พื้นนะครับอาจจะตั้งที่ปลายคานหรือว่าอาจจะตั้งที่ตรงฐานรากเลยนะครับโดยทั่วๆไปแล้วเนี่ยเราชอบที่จะตั้งเสาเนี่ยให้มันอยู่ชิดผนังไงงั้นเราต้องทำคานยื่นออกไปนะครับทาวน์เฮาส์สร้างเสร็จตอนปี54นะครับของโครงการดึดๆนะครับตอนนี้พื้นหน้าบ้านแตกไปหมดแล้วนะครับเนื่องจากมีการทรุดตัวคุณพี่ก็วาดรอยแตกมาให้นะครับแนวที่วาดเนี่ยดูเหมือนจะอยู่แถวๆตรงกลางๆของตัวรั้วที่กั้นระหว่างบ้านนะก็บอกมาว่าเพื่อนบ้านเนี่ยทำหลังคาเสร็จแล้วเมื่อปีที่แล้วนะครับพื้นทรุดไปแล้วน้ำซึมน้ำรั่วมาแล้วนะครับช่างไม่ได้ใส่ flashing ให้รอยแตกตรงเส้นแดงรอยทรุดที่กำแพงจากแนวตัวบ้านถ้าบอกแบบนี้นะช่างโรจน์คิดว่ามันน่าจะเป็นแนวนี้นะครับโดยปกติแล้วมันแตกตรงนี้นะครับเพราะว่า ตัวรั้วเนี่ยมันตอกเข็มสั้นนะครับแล้วก็ตรงเนี้ยตรงที่เป็นคีบสีน้ำตาลน้ำตาลเนี่ยจะเป็นโครงสร้างที่มันอยู่กับเข็มตัวบ้านนะมันจะไม่ทรุดไปกับผนังรั้วนะครับผนังรั้วมันจะทรุดก่อนพวกนี้ผนังรั้วพวกนี้มันจะมีเสาเข็มตอกมาแถวๆนี้นะอาจจะ2ต้นถึง3ต้นนะครับต่อแนวนะครับก็จะเป็นเสาเข็มสั้นเนาะนะครับอาจจะเป็นพวกเข็มหกเหลี่ยมกลวง15เซนนะครับก็บอกว่าเพื่อนบ้านเนี่ยตั้งเสาที่พื้นไม่ได้ฝากไว้กับตัวบ้านนะติดบ้านข้างๆมาก็จะเห็นว่าตรงนี้นะครับเสาเนี่ยมันลงที่พื้นนะไม่ได้ฝากตัวบ้านนะก็ไม่รู้บ้านนี้หรือเปล่านะครับก็ไปดูโมเดลที่ขายกันในท้องตลาดหน่อยนะครับทุกวันนี้หน้ามันเริ่มกว้างขึ้นเรื่อยๆนะเมื่อก่อนเนี่ยจะเป็น5เมตรตอนนี้มี5เมตร50แล้วก็มี6เมตรก็มีนะส่วนใหญ่เนี่ยจะพบอยู่ที่ประมาณ5เมตรถึง5เมตร50นะครับ6เมตรนี่จะค่อนข้างที่จะหายากหน่อยนิดนึงแต่ก็มีขายอยู่นะ6เมตรน่ะราคาก็จะโดดขึ้นไปนะครับโดยทั่วๆไปแล้วเนี่ยเห็นว่าตรงนี้นะครับยังเป็นเสาของตัวบ้านอยู่นะเพราะว่าตรงนี้มีระเบียงนะระเบียงแนวนี้นะครับแนวเดียวกันเสา2ต้นนี้ขึ้นไปรับระเบียงงั้นเสา2ต้นนี้มันจะไม่ทรุดไปกับรั้วนะงั้นเสารั้วจะอยู่ชุดนี้นะครับงั้นเสารั้วมันจะทรุดก่อนอีกแบบนึงคล้ายๆกันเลยนะครับเพราะว่ามันเดี๋ยวนี้มันจะทรงอย่างนี้แหละชุดนี้จะอยู่เป็นของเสาเข็มยาวเนาะเสาเข็มตัวบ้านเลยนะครับงั้นถ้าเกิดตรงนี้มีรั้วแถวๆนี้ก็จะยื่นออกมาตรงนี้นะครับงั้นมันจะแตกแนวนี้พอพื้นมันทรุดรั้วมันทรุดมันก็จะแหกออกจากตัวบ้านเป็นปกตินะครับเอาดูรูป 3D ที่ช่างโรจน์ขึ้นไว้นะครับถ้าโดยทั่วไปแล้วพื้นตรงแถวๆนี้พื้นลานจอดรถเนี่ยมันจะเทกับดินนะครับแล้วก็ตอกเข็มสั้นเอาไว้ก็จะเป็นเข็มขนาดเดียวกับเสาที่ตอกรั้วเนาะนะครับงั้นเวลาทรุดมันจะทรุดไปพร้อมกันตัวรั้วมันก็จะแหกออกจากตัวบ้านนะครับรอยแหกมันจะเป็นแนวนี้นะครับนี่นะรอยแตกนี่นะครับแนวนี้เลยนะช่างโรจน์เขียนไว้ให้แล้วนะครับตรงนี้นะงั้นมันจะแล่นขึ้นมาขึ้นข้างบนนี้นะครับมันก็จะแยกออกจากตัวบ้านโดยธรรมชาติของมันเลยเวลารถเข้าไปจอดแล้วนะครับตอนแรกที่มันยังไม่มีน้ำหนักบรรทุกเนี่ยมันก็ยังดูแน่นๆสวยๆสนิทกันอยู่นะครับแต่พอเราไปใช้งานแล้วเนี่ยถอยรถเข้าไปจอดแล้วเนี่ยก็มันเป็นที่จอดรถมันก็ต้องถอยเข้าไปจอดนะครับพอมีน้ำหนักบรรทุกเข้าไปเนี่ยมันก็จะแหกนะครับถ้าอยากรู้ว่าเป็นสภาพไหนกลับไปดูคลิปเก่าของช่างโรจน์นะที่รีวิวบ้านตัวเองนะครับที่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับมันก็จะแหกแบบนั้นนะถ้าเกิดว่ามีการหนุนของฐานรากของตัวบ้านมันก็จะแหกอีกแนวนึงตรงไหนที่มันไม่มีการหนุนไม่มีการซ้อนทับกับฐานรากมันก็จะทรุดลงไปเป็นแอ่งนะครับอย่างที่คุณพี่ณัฐวุฒิบอกนะครับว่าเพื่อนบ้านทำไปแล้วนะแล้วก็ตั้งเสาอยู่บนพื้นนะครับตอนทำใหม่ๆเนี่ยหลังคามันอยู่แนวเดียวกันแบบนี้เลยนะเห็นไหมตรงเนี้ยแถวๆเนี้ยก็จะใส่ซิลิโคนขาวๆไว้นะครับไอซิลิโคนเนี่ยตอนมันใหม่ๆอยู่มันก็ยังแน่นอยู่นะครับพอมันใช้ไปนานๆแล้วเนี่ยพื้นมันทรุดนะครับเพราะเราเอารถขึ้นไปจอดมีน้ำหนักบรรทุกเข้าไปมีน้ำหนักหลังคาเข้าไปใส่มันอีกนะครับตรงนี้มันก็จะแหกนะครับแนวนี้แหกเลยแน่นอนทรุดลงไปแล้วก็เป็นร่องนะครับถ้าใส่ flashing จริงๆเนี่ยมันต้องใส่เป็นแบบนี้นะนี่นะครับเพราะมันทรุดลงไปเนี่ยงั้นตรงนี้ก็จะเป็นร่องหลังคาอยู่แถวนี้งั้นตรงนี้ก็จะเป็นร่องนะครับเพราะว่าเราไปทำให้มันเสมอกับตัวกันสาดไปแล้วไงถ้าเกิดว่าลักษณะอย่างนี้นะครับทั้งรถนี้ลบนิดนึงเราอาจจะทำหลังคาที่จะลดนี่ให้มันต่ำลงมานิดนึงนะครับแล้วก็ใส่ flashing ลงมาต่ำลงมานิดนึงให้มันเลื้อยเข้ามาอย่างนี้พอพื้นมันทรุดไปแล้วนะก็จะเห็นว่าหลังคาเนี่ยมันแยกออกจากตัวกันสาดที่เป็นโครงบ้านเลยนะครับพื้นเนี่ยมันก็จะทรุดอย่างนี้นะไอ้ที่มันมี ผนังรั้วอยู่ตรงนี้มันก็จะร้าวออกไปด้วยนะไปเห็นรอยร้าวตรงนี้เลยนะมันก็จะเห็นรอยแยกของตัวบ้านกับตัวรั้วบ้านนะครับงั้นตรงเนี้ยถ้าเกิดว่ามันทรุดมาเลยกับขอบกันสาดแล้วเนี่ยน้ำก็จะไหลลงมาได้สบายๆเลยนะเวลาฝนมันตกนะครับซึ่งลักษณะแบบนี้นะครับพอฝนมันตกลงมาแล้วเนี่ยนะครับน้ำก็จะไหลอย่างนี้เลยนะมาเจอกับขอบกันสาดแล้วมันก็ไหลลงช่องนี้เลยมันรั่วแน่นอนนะครับถ้าจะปิดมันนะครับลักษณะอย่างนี้นะ ลบนิดนึงให้ไปใส่ flashing แถวๆนี้นะครับยึดเข้าไปมันก็ยังอยู่ได้อีกสักพักหนึ่งถ้าเรายังไม่รื้อนะให้มันเป็นแนวแบบกลศาสตร์นะครับอาจจะไปเอากาวตะปูครับทาเข้าไปเลยยิงเข้าไปแถวๆนี้เลยครับแล้วก็เอา flashing มาแปะนะหรือว่ายิงพุกก็ไม่แนะนำนะครับช่างโรจน์ไม่ชอบอะไรที่มันไปทำลายกับกันสาดนะถ้าเกิดเราไปยิงพุกเนี่ยเกิดว่ามันมีรอยแตกรอยร้าวเนี่ยน้ำมันจะซึมลงไปในกันสาดนะพอซึมลงไปในกันสาดเนี่ยเหล็กเสริมข้างในมันจะเป็นสนิมนะครับงั้นให้ออกแนวให้ว่าให้ไปแปะแปะไว้ดีกว่านะครับกาวตะปูนะครับอีพ็อกซี่นะครับทาเข้าไปตรงหลังกันสาดนะครับแล้วก็เอา flashing เนี่ยแปะเข้าไปนะแล้วก็ให้มันเลื้อยดัดให้มันเป็นฉากลงมาอย่างนี้นะให้มันเลื้อยเข้าไปในกันสาดนะครับเวลาฝนตกลงมาตรงนี้นะครับมันจะได้ไหลเข้าไปตรงนี้เลยนะช่างโรจน์ไม่แนะนำให้ไปยิงพุกหรือว่ายิงสกรูใส่สกรูเกลียวปล่อยอะไรยิงกับหลังคานะครับอย่างที่บอกนะเดี๋ยวเหล็กเสริมข้างในกันสาดเนี่ยมันจะเป็นสนิมนะครับพอมันเป็นสนิมแล้วเนี่ยสนิมมันจะเบ่งคอนกรีตให้แตกมันจะยิ่งไปกันใหญ่นะครับทีเนี้ยมันจะไม่ใช่แค่รั่วแค่ตรงนี้แล้วนะทีนี้มันจะรั่วตรงนี้ด้วยนะดีไม่ดีเนี่ยถ้าเกิดว่ามันซึมเนี่ยซึมเข้าไปข้างในนี่เลยนะมันก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่าคอนกรีตมันมีรูพุนอยู่น้ำเนี่ยมันก็ซึมซึมซึมผ่านเข้าไปตามรูพุนนะครับมันจำลองรูปแบบนิดนึงที่เมื่อกี้พี่ณัฐวุฒิบอกว่ามันแหกออกจากตัวบ้าน 15 เซนนะครับตอนเราเอารถขึ้นไปจอดนะนั้นตรงนี้มันจะมีน้ำหนักกระทำกับพื้นตรงนี้นะครับตรงนี้มีฐานรากอยู่ถ้าเกิดมันดึงกันไปดึงกันมาเนี่ยมันก็จะแหกเป็นแนวเฉียงๆแบบนี้นะอย่างนี้นะครับถ้าเกิดจะซ่อมตรงนี้นะจะไปรื้อทำใหม่มันคงจะลำบากใจเพื่อนบ้านด้วยนะถ้าเราจะซ่อมเองนะครับก็ไปเอาโฟมมาฉีดถ้าเกิดว่าร่องมันใหญ่ก็อาจจะใช้โฟมกระป๋องนะครับมาฉีดพ่นเข้าไปแล้วให้มันพองบวมออกมานะแล้วก็เอา wall putty หรือช่างเรียกแดบขาวเนี่ยแดบขาวกระปุกสีขาวๆนะครับปุกประมาณขนาดนี้นะแล้วก็มายาแนวข้างนอกนะครับแล้วก็ทาสีทับถ้าเกิดผนังเราเป็นสีขาวอยู่แล้วเนี่ยก็สบายเลยก็อาจจะเอาแดบเนี่ยเอา wall putty เนี่ยทาทาปัดๆมันก็เรียบๆแล้วนะครับหรือว่ามีโฟมแท่งนะครับนำตามร้านค้าวัสดุก่อสร้างที่เป็นห้างใหญ่ๆเนี่ยก็มีขายนะแล้วก็ไปซื้อมาแล้วเอาไปอุดซะก่อนนะครับหรือว่าไม่อยากเอาโฟมไปอุดจะเอาแดบขาวอุดเลยทีเดียวก็แล้วแต่นะครับมันก็ทำได้นะครับมาดูทรงโครงหลังคากันนิดนึงนะครับไม่รู้ว่าตัวบ้านเนี่ยสูงเท่าไหร่ช่างโรจน์กะไว้ประมาณ3เมตรนะแล้วก็มีกันสาดตรงนี้นิดนึงนะครับโครงหลังคาเนี่ยให้ดีเนี่ยควรจะสอดเข้าไปใต้กันสาดของตัวบ้านนะอย่าไปยึดอย่าไปอะไรนะครับสอดเข้าไปเฉยๆเลยนะสัก20เซนนะเวลาฝนมันตกลงมาเนี่ยน้ำมันจะได้ชนกันสาดแล้วก็ลงมาที่ตัวหลังคาเลยนะครับตอนนี้มันจะอยู่ได้คงทนถาวรแล้วก็ยาวนานนะครับไม่ต้องไป ซ่อมในเรื่องซิลิโคนไปยาแนวแต่ถ้าเกิดว่าบ้านเราเนี่ยอยู่ในทางที่ฝนมันตกมาฝั่งนี้มันก็มีโอกาสนะครับมันจะสอดย้อนขึ้นไปตรงนี้อาจจะเอายาแนวซิลิโคนเนี่ยไปอุดไว้หน่อยนะครับเพื่อจะกันน้ำที่มันย้อนเข้าไปในตัวบ้านได้นิดนึงนะครับเสาหน้านะครับก็จะสูงประมาณ2เมตรอันนี้ช่างโรจน์จัดองศาไว้ที่ประมาณ5องศาไงเสาหน้ามันเลยดูต่ำหน่อยนะครับอาจจะไปยกอยู่ที่ประมาณ3องศาอาจจะได้สักประมาณ2เมตร5ถึง2เมตร10จะได้เคลียร์เสาที่สูงกว่านิดนึงนะครับเสาหลังที่ประมาณ2เมตร70นะบ้านของพี่ณัฐวุฒิเนี่ยน่าจะกว้าง4เมตรกว่าๆนะครับแต่ว่าช่างโรจน์เนี่ยจัดไว้ที่ประมาณ5เมตรเลยนะจะได้ไม่ต้องมาถามกันอีกนะครับว่าเฮ้ย5เมตรไหวไหมนะครับนี่จัดไว้ให้ใหญ่เลยแล้วเสามันเนี่ยเสากับโครงหลังคาเนี่ยมันก็ใช้ขนาดนี้นะครับก็ใช้ประมาณกล่องร้อยนี่นะครับด้านยาวเนี่ยจัดไว้6เมตรเลยนะแต่ว่า ตัว6เมตรเนี่ยมันคือเคลียร์นอกของตัวบ้านไงมันคือขอบรั้วถึงขอบบ้านนะครับแต่เวลาเราไปทำฐานรากทำอะไรเนี่ยมันต้องหดเข้ามานิดนึงงั้นช่วงเสาเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ5เมตรนะเดี๋ยวไปดูโครงข้างในนะครับหน้ากว้างนี่5เมตร50อันนี้คืออย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับคือมันโครงการเนี่ยเขาจะวัดอยู่ที่ center เสาเนาะนะครับใส่น้ำหนักบรรทุกหลังคาไปนิดนึงนะ10กิโลกรัมต่อตารางเมตรนะครับแล้วก็เผื่อน้ำหนักจรไปที่30กิโลกรัมต่อตารางเมตรนะครับน้ำหนักพื้นจอดรถเนี่ยจะใช้อยู่ประมาณ400นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าจอดรถกระบะคันเดียวอย่างที่พี่ณัฐวุฒิว่าเนี่ย200ถึง300ก็โอเคนะแต่ว่าอันนี้ช่างโรจน์ก็เผื่อไว้ให้เต็มที่เลยนะเผื่อไว้ให้400นะครับ400กับ200ต่อเข็มเท่ากัน <laughs> เอางี้ดีกว่าก็ใส่เป็น400ไปเลยนะก็ต้องบอกไว้ในคลิปนะครับว่าโครงสร้างที่ปรากฏในคลิปของช่างโรจน์นะครับทำเพื่อการศึกษานะครับยังไม่สามารถนำไปก่อสร้างได้นะครับก็ต้องไปหาผู้รับผิดชอบในการก่อสร้างในการคำนวณออกแบบนะครับต่อโครงหลังคาออกมาประมาณนี้นะครับ จริงๆแล้วมันควรจะต้องขออนุญาตนะครับอาจจะต้องทำแบบเพื่อไปขออนุญาตกับเขตกับเทศบาลกับอบต.อะไรต่างๆนานานะครับอันเนี้ยก็ต้องฝากไว้ด้วยนะครับว่าถ้าเกิดจะนำไปก่อสร้างจริงๆนะครับก็ควรมีผู้รับผิดชอบในการก่อสร้างในการคำนวณในการออกแบบนะครับก็มาดูฐานรากกันนิดนึงนะครับอันนี้ก็เผื่อไว้สำหรับพี่ณัฐวุฒินะครับในท้องที่พี่ณัฐวุฒิเนี่ยเป็นดินอ่อนและพี่ณัฐวุฒิก็อยากจะทำเป็นฐานรากแยกจากตัวบ้านนะก็แนะนำเป็นไมโครพายนะครับตอกลงไปเลยตัว I18 หรือว่าเป็นตัว I20 ตัว I22 ก็มีนะครับแล้วก็เป็นเสากลมก็มีนะเสาเข็มกลมนะครับก็ลองติดต่อผู้รับเหมาในท้องที่นะครับว่า จะมีขนาดเท่าไหร่นะครับพวกนี้ก็รับหนักปลอดภัยอยู่ที่ประมาณ 18-20 ตันต่อต้นเลยนะเดี๋ยวนี้มันสะดวกสบายนะครับเอาปั้นจั่นเข้าไปตอก4ต้นเนี่ยเขาตอกวันเดียวนะครับตอนตอกเสาเข็มนะครับก็วัดออกมาจากขอบผนังนะขอบผนังขอบรั้วขอบตัวบ้านเนี่ยสักประมาณ 50-80 เซนอันนี้ก็ต้องไปดูหน้างานว่ามันมีฐานรากของตัวบ้านหรือฐานรากของตัวรั้วอยู่ละแวกนั้นหรือเปล่านะการเลื่อนเนี่ยก็ต้องเลื่อนให้พ้นฐานรากของตัวบ้านหรือฐานรากของตัวรั้วนะครับอย่าไปตอกชิดเลยนะครับเดี๋ยวมันจะเบ่งกันนะคือขยับออกมานิดนึงนะครับ 50-80 เซนหรือเมตรหนึ่งได้ก็ยังดีนะถ้าเกิดว่าเราอยากตั้งเสาให้มันชิดกับตัวผนังเนี่ยเราก็สามารถทำคานยื่นออกไปได้นะครับเสาใช้เป็นเหล็กกล่อง100 คูณ 100หนา 3.2 นะครับพื้นก็เทหนาสัก 12-15 เซนเลยนะมันจะได้จอดรถได้สบายๆนะครับมันจะได้ใช้กันยาวๆนะครับเพราะเราใช้เป็นลานจอดรถนะไม่ใช่เป็นถนนนะครับเสขจันทันนะครับใช้เป็นกล่อง100 คูณ 50นะครับหนา 3.2 นะครับแต่ตัวเนี้ยเสาเนี่ยช่างโรจน์ให้ตั้งอยู่ที่ตัวฐานรากเลยนะไม่ได้ไปตั้งอยู่ที่ชิดกำแพงนะครับงั้นก็ตอบโจทย์ของพี่ณัฐวุฒิว่าหลังคาเนี่ยเรามาทำที่หลังได้นะครับแต่ว่าก็อย่างที่บอกไว้ทีแรกนะครับตอนที่เราเทพื้นทำพื้นไปแล้วเนี่ยให้ mark จุดเอาไว้หน่อยว่าตรงเนี้ยมันฐานรากนะครับตีกรอบตีสี่เหลี่ยมไว้เลยก็ได้ว่ากรอบสี่เหลี่ยมตรงเนี้ยมันคือฐานรากนะงั้นเวลาเราจะมาต่อหลังคาเนี่ยให้ต่อตรงนี้นะครับให้เจาะพุกตรงนี้นะแปใช้เป็นเหล็ก C นะครับเป็น C บางนะ100 คูณ 50 คูณ 20 หนา 2.3 นะครับห่างกันทุก 1 เมตรนะครับก็พาดที่จันทันไปได้เลยนะถ้าอยากให้โครงหลังคาเรามาชิดกับตัวรั้วบ้านนะครับก็สามารถยื่นออกมาได้นิดนึงนะตัวนี้ยื่นออกมาได้เมตรนึงก็ยังได้นะครับแต่ว่าพื้นที่เรามีแค่นี้เราก็ตั้งเสาให้มันใกล้กับตัวผนังไปแล้วเรียบร้อยนะครับงั้นขอบตรงนี้มันจะเหลืออยู่สักประมาณ 20-30 เซนเท่านั้นแหละก็ไม่เยอะนะครับเมทัลชีทอยู่ที่ 31 ตารางเมตรนะครับพอเอาไปวางอยู่กับแบบตัวบ้านที่คุณพี่ณัฐวุฒิถ่ายมาให้นะครับก็เห็นว่ามันห่างกันเยอะนะตรงนี้นะครับเพราะเราใช้ slope อยู่ที่ 5 องศาไงแต่ตัวเนี้ยน่าจะสัก 1-2 องศาเท่านั้นแหละครับมันก็จะดูว่าระบายน้ำช้าหน่อยนะครับมันอาจจะรั่วซึมได้นะมันปกติอยู่แล้วนะครับงั้นเวลาคุณพี่ณัฐวุฒิน่ะทำหลังคาโรงจอดรถนี่นะครับเอาสอดไปใต้กันสาดตัวนี้นะใต้ระเบียงบ้านนะครับถ้าเกิดจะปิด flashing ก็สบายเลยนะปิดตรงนี้เลยนะครับถ้าเกิดกลัวว่าลมแรงๆแล้วน้ำมันจะย้อนขึ้นไปนะครับก็ปิด flashing ตรงนี้ก็ได้นะแล้วก็เลื้อยมาที่เมทัลชีทนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิดีโอ 3D Animation กันนิดนึงนะครับจะได้เห็นทุกมุมนะหมุนไปเรื่อยๆมันดูเป็นง่ายๆนะแต่ว่า มันก็แทรกเทคนิคเอาไว้นะว่า เวลาเราไปก่อสร้างเนี่ยคือก็เข้าใจนะครับว่าเพื่อนๆเนี่ยเวลาไปเห็นบ้านเขาทำเฮ้ยบ้านนี้ก็ทำสวยบ้านนี้ก็ทำสวยเขาทำสวยเนี่ยมันมีปัญหาไหมบางครั้งเนี่ยเราก็ไม่กล้าเข้าไปถามเขานะเราก็ไม่รู้ว่าพอใช้ไปนานๆเนี่ยตอนฝนตกมาเนี่ยเขา มีปัญหาไหมนะครับเราก็ไม่ทราบตรงนั้นนะครับดูหลังคามันจะง่ายๆเนี่ยทำกี่ครั้งทำกี่ปีทำกี่รอบมันก็เจอปัญหาเดิมๆนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเข้ามาดูคลิปนี้แล้วหรือว่าแชร์ไปให้ท่านผู้สนใจนะครับก็จะได้ทราบปัญหานะครับว่าเฮ้ยทำไมรั้วบ้านเนี่ยมันแหกนะครับหรือว่าทำยังไงให้มันหายสนิทหรือว่าใช้กันได้ยาวๆนะครับหลังคาเมทัลชีทควรจะสอดเข้าไปในครีบกันสาดมันจะได้กันฝนไม่ในทางเชิงกลนะไม่ใช่กันฝนกันในทางเคมีเหมือนกับว่าเอาซิลิโคนมายิงเอาไว้ก็ต้องรอลุ้นว่ามันจะเสื่อมเมื่อไหร่แล้วมันจะแหกเมื่อไหร่อย่างนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราสอดเข้าไปได้กันสาดแล้วเนี่ยทีเนี้ยมันจะเป็นบางใบกันแล้วไงนะครับแล้วฝนมันตกลงมาข้างบนมันก็จะไหลลงไปที่หลังคาโรงจอดรถไปเลยนะครับมันจะได้ไม่ต้องไปคอยลุ้นว่าเฮ้ยมันจะรั่วกันเมื่อไหร่ซิลิโคนมันจะเสื่อมกันเมื่อไหร่นะครับ มันก็ดูง่ายๆนะครับใครๆก็ทำนะครับใครๆก็เห็นแบบนี้นะแต่ว่า ช่างโรจน์มาทำเนี่ยมันต้องมีพิเศษนะครับงั้นดูไปสักนิดหนึ่งนะครับเผื่อจะได้มีประโยชน์นะเก็บเล็กเก็บน้อยเข้าไปนะครับ ท่านเจ้าของบ้านจะได้รู้ว่า เวลาช่างมาทำแล้วเนี่ยเราจะได้บอกช่างถูกว่าเฮ้ยมันควรจะเป็นแบบไหนนะครับ อันนี้ก็เห็นว่า ชายคาของโรงจอดรถเนี่ยมันสอดเข้าไปในใต้ครีบตัวบ้านในที่กันสาดตัวบ้านนะครับ ตอกเสาเข็มก็ควรจะห่างออกมาจากผนังหรือรั้วบ้านนะครับสัก 50-80 เซนนะครับ ตั้งเสากันให้ ที่ตัวฐานรากเลยนะครับไอตัวคานที่ยื่นออกไปเนี่ย ก็เอาไว้รับพื้นที่เป็นกรอบข้างๆนะ พื้นเนี่ยมันจะยื่นออกไปตาม คานที่มันยื่นออกไปนะครับ เป็นง่ายๆเลยนะตั้งเสา4ต้นเสากล่องร้อยใครๆก็ทำตัวจันทันอาเสก็คือเสากล่องร้อยคูณ50ใครๆก็ทำนะครับตัวแปรเป็น400ใครๆก็ทำอย่างนี้นะครับคือมันปกติทั่วไปเลยแหละแต่ทำกี่ครั้งมันก็ไม่รอดนะครับคือแต่ละบ้านแต่ละบ้านเนี่ยก็มีความคิดเป็นของตัวเองอยากได้แบบสวยๆนะครับแต่อันนี้มันคือ แบบที่ซิมเพิลที่สุดธรรมดาที่สุดเลยนะครับไม่ใช่ว่าเป็นเสาเป็นคีบๆเป็นซี่ๆนะครับ เสา4ต้นธรรมดาธรรมดาถ้าอยากจะไปใส่บังแดดบังใบอะไรพวกนี้แล้วก็ไปแทรกแทรกแทรกไว้ตามแนวคานก็ได้นะเพราะเราทำคานทำฐานรากเอาไว้แล้วนะอันนี้เราสามารถไปกั้นเป็นห้องกระจกถ้าเราทำฐานรากตอกเข็มทำคานเอาไว้แล้วเนี่ยนะครับในอนาคตเนี่ยเราอยากจะรื้อโครงหลังคาโรงจอดรถนี้ออกนะครับแล้วก็ไปทำเป็นพวกโครงอลูมิเนียมทำห้องกระจกก็ทำได้นะแบบนี้นะคือเราทำทีเดียวจบเลยไงเราไม่ต้องไปนั่งลุ้นว่ามันจะทรุดหรือมันจะพังจะทรุดจะพังตอนไหนนะครับก็มาดูราคาหลังคาที่จอดรถของตัวทาวน์เฮาส์กันนิดนึงนะครับอันนี้เป็นต่อมาจากตัวบ้านนะแล้วก็แยกฐานรากเลยนะครับแยกโครงหลังคาออกจากตัวบ้านเลยนะอันนี้ทำวิธีที่ถูกต้องแล้วก็ยาวนานคงทนนะครับถ้าเราเบื่อหลังคาจอดรถแล้วเราอาจจะไปทำเป็นห้องกระจกอลูมิเนียมในคราวหลังก็ยังได้นะเพราะเราตอกเข็มทำฐานรากทำคานเอาไว้แล้วนะครับมันก็เป็นไปได้นะตัวนี้นะครับดูง่ายๆใครๆเขาก็ทำกันนะแต่ว่ามาดูสักนิดนึงว่าค่าก่อสร้างเนี่ยมันอยู่สักประมาณเท่าไหร่นะครับช่างโรจน์ก็ใส่น้ำหนักบรรทุกอะไรไว้ให้นะครับตามที่ควรจะเป็นนะโครงหลังคาประมาณนี้มันจะรับน้ำหนักได้สักประมาณเท่าไหร่นะครับเสาใช้เป็นเหล็กกล่อง100คูณ100หนา 3.2 นะครับเสจันทันก็100คูณ50นะครับคือกล่อง4คูณ2นิ้วอ่ะหนา 3.2 นะครับใช้ตัวหนาเลยนะครับมันจะได้ใช้กันยาวๆนานๆนะครับแปเป็นเหล็ก C 100คูณ50คูณ20 หนา 2.3 นะครับห่างกันทุก 1 เมตรนะเมทัลชีท31 ตารางเมตรนะครับฐานรากตอก4หลุมเลยนะเป็นไมโครพายนะครับมันก็เลยดูราคาเยอะหน่อยนะครับคานคอดิน20คูณ40 เซนนะครับพื้นคอนกรีตหนา15 เซนนะครับราคาที่ประมาณ 136,050 บาทนะครับตีคร่าวๆแล้วเนี่ยหักตรงนู้นหักตรงนี้นะครับตรงพื้นที่ของในแบบนะครับในแบบเนี่ยมันคือ5เมตร50นะครับคูณ6เมตรนะช่างโรจน์ก็ตีสักประมาณ5เมตรคูณ6เมตรนะครับเพราะช่วงลึกเราเนี่ยน่าจะมีสัก6เมตรนะตีคร่าวๆอย่างนั้นนะครับหักผนังข้างๆไปแล้วเนี่ยผนังของรั้วนะครับหักผนังรั้วข้างๆไปแล้วเนี่ยมันน่าจะเหลือสักประมาณ5เมตรนะครับก็เลย5คูณ6ก็เป็น30ตารางเมตรนะอยู่ที่ประมาณ 1,535 บาทต่อตารางเมตรนะครับก็เอาราคาเนี้ยไว้ในใจนะอย่าเอาไปให้ผู้รับเหมาดูนะอย่าเอาไปให้ผู้รับเหมาทำนะครับราคาเนี้ยผู้รับเหมาอาจจะทำไม่ได้นะเราเอาแบบไปให้ผู้รับเหมาตีราคาดีกว่านะครับเพื่อผู้รับเหมาจะได้ทำราคาที่เขาพอจะทำได้นะครับมันไม่ใช่ว่าเอาราคาเนี้ยไปกดผู้รับเหมานะราคาเนี้ยช่างโรจน์อยากให้ดูไว้ว่าเพื่อนๆเนี่ยเจ้าของบ้านเนี่ยควรจะเตรียมตังค์ไว้สักประมาณเท่าไหร่นะครับ อาจจะบวกลบมากกว่านี้นะครับมันก็เป็นไปได้นะเอาไปให้ผู้รับเหมาตีราคาดูสักหลายๆเจ้านะครับว่าเราก็เลือกเจ้าที่เฮ้ยราคาพอเป็นไปได้เราพอจะรับได้นะครับแล้วก็ดูประวัติช่างว่าช่างทำงานดีทำงานจบนะครับไม่ทิ้งงานนะงานเรียบร้อยนะครับอันนี้สำคัญนะครับก็โอเคนะครับอย่าลืมนะครับถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับกดติดตามกด Subscribe ตรงนั้นนะครับปุ่มแดงๆตรงนั้นนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของช่างโรจน์นะครับ หรือว่าถ้ามีคำถามสอบถามไว้ใต้คอมเมนต์ได้นะครับทิ้งคำถามไว้ได้นะครับและอีกช่องทางนึงนะครับใน Facebook Fanpage นะครับกดไลค์กดถูกใจหน้าแฟนเพจนะครับก็ inbox คำถามเข้าไปได้นะเหมือนกับที่คุณพี่ณัฐวุฒิส่งคำถามส่งรูปเข้าไปได้นะครับใน Facebook Fanpage นะครับช่างโรจน์-ChairojBigdaddy นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ อันนี้แถมอันนี้ไม่ค่อยจะได้แถมกันแบบนี้นะครับแต่ว่าอันนี้ก็แถมเอาไว้หน่อยมัน simple นะครับมัน simple มากๆนะครับ คือช่างโรจน์ก็เลยให้ detail ไปนิดนึงนะครับอันนี้ก็ลองไปให้ช่างดูนะครับว่าเหล็ก คานเหล็กฐานรากเนี่ยมันควรจะใส่อะไรประมาณไหนนะครับแล้วก็ตอกเข็ม1ต้นเนี่ยก็หล่อฐานรากให้มันดูใหญ่ๆบึกๆหน่อยนะมันจะได้เอาคานเนี่ยเข้าไปแทรกไว้ข้างในตรงนี้ได้นะครับ ช่างโรจน์ก็เลยเผื่อฐานรากไว้ให้ที่40 เซนนะครับตรงนี้นะคานมันก็จะแทรกเข้าไปในนี้เลยนะ งั้นมันก็จะประหยัดคอนกรีตไปได้นิดนึงนะครับ คานกับฐานรากมันจะได้หล่อทีเดียวนะครับ ถ้าทำดีๆนะเข้าแบบคานเนี่ยใช้อิฐบล็อกนะครับเทเรียนแล้วก็เอาอิฐบล็อกเป็นแบบข้างนะครับแล้วก็ตรงอิฐบล็อกตรงนี้นะครับข้างในเป็นเวิ้งๆพื้นๆเนี่ยเราก็ถมทรายเข้าไปงั้น ฐานรากคานพื้นเททีเดียวเลย จบในวันเดียวนะครับ ตอนเทนี่วันเดียวนะครับ แต่ว่าตอนเตรียมเหล็กเสริมอะไรเนี่ยก็น่าจะมีสัก 3-4 วันอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็น detail เหล็กเสริมพื้นนะครับ เหล็กล่างเป็นเหล็ก 12 นะครับ เหล็กข้ออ้อยนะ เหล็กบนเนี่ยเป็นเหล็ก 9 นะครับ ห่างกัน 30 เซนนะครับ ถักเป็นตารางนะ เพราะว่าพื้นโรงจอดรถเนี่ยมันตากแดดตากฝนนะ มันอาจจะมีการยืดขยายของคอนกรีตนะครับ ก็ใส่เหล็กบนเอาไว้หน่อยนะครับ พื้นหนา 15 เซนตัวเนี้ยแผ่นใหญ่นะครับ แผ่นมัน 5x5 อะไรเงี้ย ก็แนะนำที่ 15 เซนนะครับ ก็เหล็กใส่เหล็กเสริมประมาณนี้ก็จะโอเคนะ